สวัสดีครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้จะมาพร้อมกับช่วงใหม่นะครับ ช่วงคุยกันก่อนเกมนะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของความพร้อมก่อนเกมที่อาร์เซน่อลจะลงสนามนะครับ พูดถึงเรื่องสถิติที่น่าสนใจต่างๆ แนวทาง รวมไปถึงเกมที่มันน่าจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก็ฝากแฟนอาร์เซน่อลกด Subscribe กดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง wowfootball ด้วยนะครับ วันนี้ครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์เลยนะครับ เจอกับทีมอย่างหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ พูดถึงความพร้อมกันก่อนนะครับอาร์เซน่อลช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ทีมอยู่ในช่วงที่ความสมบูรณ์เนี่ยเกือบจะเต็มร้อยนะครับ ถ้าไล่ดูตัวจริงเนี่ยไม่มีใครเจ็บเลยนะครับ จะมีแค่ก็พวกตัวสำรองแหละที่ยังเจ็บอยู่ 2 คนตอนนี้นะครับ คนแรกคือโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่และอีกคนนึงก็คือเอมิลสมิธโรนั่นคือ 2 คนที่เจ็บแล้วก็จะลงสนามช่วยทีมไม่ได้นะครับ แต่ว่าตำแหน่งอื่นๆ นั่นก็พร้อมที่จะลงสนามทั้งหมด ก็แน่นอนแล้วครับ เมื่อทุกตำแหน่งพร้อมแบบนี้การจัดทัพของมิเกลอาร์เตต้าก็เชื่อว่าจะจัด 11 คนแรกชุดที่ดีที่สุดนะครับ เป็นชุดใหญ่ของอาร์เซนอลอยู่แล้ว ประตูก็ อารอนแรมสเดลแนวรับเบนไวท์ที่เพิ่งจะผ่านวันเกิดมาเมื่อวันก่อนนะครับ เป็นแบ็คขวา แบ็คซ้ายก็ใช้ ซินเชนโก คู่เซนเตอร์ตัวตรงกลางเนี่ยก็วิลเลียมซาลิบานะครับ เล่นคู่กับกาเบรียลมากันเยส วิลเลียมซาลิบาเนี่ยในช่วงที่นักข่าวสัมภาษณ์อาร์เตต้าก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยมีการเอาไปถามอาร์เตต้าเปรียบเทียบกับเฟอร์กิลฟานไดด้วยเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อาร์เตต้าเองก็บอกก็ปลื้มใจนะครับว่าการที่ถูกเปรียบเทียบกับผู้เล่นคุณภาพอย่างฟานไดแต่เขาก็บอกว่ายังไงซาลิบาก็คือซาลิบาครับไม่ต้องเอาไปเทียบกับใครนะครับ ก็แสดงให้เห็นถึงความไว้เนื้อเชื่อใจในตัวของซาลิบาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับตามตรงว่าซาลิบาในซีซั่นนี้นี่เล่นดีมากนะครับ ยังไม่มีผู้เล่นคนไหนในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ที่เลี้ยงบอลผ่านวิลเลียมซาลิบาไปได้นะครับ แล้วก็ท่านนับในผู้เล่นเกมรับ เขาคือคนที่เอาบอลกลับมาครอง ได้เยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับทำได้ 71 ครั้งนะครับ เป็นอันดับหนึ่งของแนวรับเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมของซาลิบานะครับ ก็ยังคงเป็นแกนหลักในตำแหน่งเซนเตอร์ของอาร์เซนอลอยู่เหมือนเดิม ตรงกลางแน่นอนละครับโทมัสปาเตเป็นกลางรับนะครับ แล้วก็มี กานิชาก้ากับมาร์ตินโอเดกาทำเกมอยู่ด้านบน ขณะที่ 3 เกมรุกข้างบนนี้ก็ไม่เปลี่ยนอยู่แล้วครับกาเบรียลเชซุสรวมไปถึง มาร์ติเนลลี่แล้วก็บุคโยซาก้าก็มีแค่ผู้เล่นบางคนนะครับที่ได้เล่นต่อเนื่องจากเกมยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ก็มีอย่างกรานิชาก้ามีอย่างมาร์ติเนลลี่แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ทีมก็ถือว่า สามารถที่จะลงเล่นได้อยู่แล้ว เพราะว่าเกมมันก็เล่นในบ้านต่อเนื่องสภาพร่างกายก็โครงหลักๆ เกือบทั้งหมดก็ได้พักตั้งแต่เกมกลางสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ ขณะที่ลิเวอร์พูลครับคู่แข่งอาร์เซนอลในเกมนี้เนี่ยปัญหาล่าสุดแต่ก็ถือว่าเป็นปัญหาของตัวสำรองนะครับก็คืออาตูนะครับลงสนามให้กับทีมแค่ประมาณสัก 13-14 นาทีในแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยล่าสุดเจ็บยาวพักไป 3-4 เดือนแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลช่วงหลังเนี่ยเกมล่าสุดในการเจอเรนเจอร์เขาปรับวิธีการนะครับปรับมาเล่นในระบบ 4-2-3-1 คือใส่กลางคู่เลยปกติจะเล่น 4-3-3 นะครับก็ใส่กลางอย่างทาง ฟาบินโญและเฮนเดอร์สันมาเล่นกลางคู่กันนะครับแล้วก็มีตัวรุกก็เชื่อว่าในเกมวันนี้เนี่ยดิโกโชต้าโมเมดซาร่าหรือดิอาสโรเบโตฟิมิโนก็น่าจะเป็น4ประสานในเกมรุกเลยนะครับขณะที่แนวรับก็ของลิเวอร์พูลก็ไม่น่าปรับเปลี่ยนเยอะละครับลุ้นแค่ในรายของซิมิกาสหรือว่าเฮนโดขอไปซิมิกาสหรือว่าร็อบโบ ดูโรเบอร์สันเล่นเท่านั้นเองนะครับทางขวาเทรนต์คู่เซนเตอร์ยังไงก็ไม่หนีฟานไดกับทางด้านของเชลมาติปนะครับสถิติการเจอกันของคู่นี้เนี่ยก็ต้องยอมรับตรงๆว่าช่วงหลังอาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลเล่นไม่ดีเลยนะครับถ้านับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาร์เซนอลแพ้ลิเวอร์พูลมา4เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็โดนลิเวอร์พูลยิงถึง12ลูกยิงลิเวอร์พูลคือได้แค่ลูกเดียวนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับท่านนับในทุกรายการนะครับอาร์เซนอลแพ้ลิเวอร์พูลในทุกรายการมาแล้ว6เกมติดต่อกันแล้วสถิติที่น่าสนใจคืออาร์เซนอล ยิงลิเวอร์พูลไม่ได้ในทุกรายการมา10 ชั่วโมงกับอีก5นาทีแล้วนะครับคือ6เกมที่แพ้เนี่ยแพ้แบบยิงไม่ได้เลยนะครับแล้วก็10 ชั่วโมงเสร็จๆแล้วแหละที่อาร์เซนอลยิงลิเวอร์พูลไม่ได้นะครับแต่ว่าคู่นี้เนี่ยเวลาเจอกันสิ่งที่เป็นสถิติของพรีเมียร์ลีกก็คือว่าเป็นแมตช์ที่เจอกันแล้วมีจำนวนประตูเยอะที่สุดนะครับแข่งกันไปทั้งหมด60เกมในพรีเมียร์ลีกยิงกันไปทั้งหมด175ประตูนะครับซึ่งถ้านับประตูเนี่ยมันจะเท่ากับเกมที่อาร์เซนอลเจอกับสเปอร์นะแต่อาร์เซนอลเจอกับสเปอร์ตั้งแต่61เกมนะครับนั่นหมายความว่าวันนี้เนี่ยถ้ามีประตูเกิดขึ้นก็จะกลายเป็นคู่เดียวๆเลยนะครับคู่เดี่ยวเลยที่อาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยที่จะเป็นแมตช์ที่ยิงประตูกันเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับฟอร์มของอาร์เซนอลครับโอเคแหละเราบอกไปแล้วว่าการเจอกับลิเวอร์พูลในช่วงหลังอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่นี่ถ้านับการออกสตาร์ทนะครับอาร์เซนอลเป็นการออกสตาร์ทที่ดีที่สุดในรอบ15ปีเลยนะครับกับการมี21คะแนนจาก8เกมแรกแล้วก็ชนะในบ้านมา7เกมติดนะครับแม้ว่าจะเป็นการชนะที่เสียประตูทุกนัดก็ตามแต่ว่าก็มีพลังในเกมรุกแหละที่ก็ทำได้ดีแล้วก็ชนะในบ้านมา7เกมติดอันนั้นเกมที่น่าสนใจครับเกมนี้ถ้าถามผมเนี่ยรูปเกมออกมาก็ คือวิธีการของอาร์เซนอลในยุคของอาร์เตต้าในช่วงที่กำลังมั่นใจในช่วงที่กำลังเล่นด้วยสภาพทีมแบบนี้เนี่ยทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเจอทีมไหนที่เราเห็นในอาร์เซนอลก็เปิดเกมรุกเข้าใส่เล่นในสไตล์ของตัวเองอยู่แล้วนะครับเพราะนั้น key สำคัญในวันนี้เนี่ยอยู่ที่ลิเวอร์พูลมากกว่าครับว่าลิเวอร์พูลจะมาเลือกเล่นวิธีการแบบไหนถ้าลิเวอร์พูลจะพยายามมาเปิดเกมสู้ในสไตล์ของลิเวอร์พูลผมเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะทำได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยความมั่นใจความลงตัวฟอร์มการเล่นของผู้เล่นเนี่ยลงตัวก่อนลิเวอร์พูลเยอะ แต่ถ้าลิเวอร์พูลมาเน้นเกมรับซึ่งถามว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมเนี่ยถามผมมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเพราะว่าพอลิเวอร์พูล ถ้าเขาฟอร์มโดยรวมมันไม่ดีแล้วมาแพ็คเกมแล้วก็หาจังหวะสวนเนี่ยผมว่าก็มีโอกาสที่จะทำให้ คู่ต่อสู้มีปัญหาเหมือนกันดังนั้นตรงนี้คือสิ่งที่อาร์เซน่อลแฟนอาร์เซน่อลต้องรอดูนะครับว่าลิเวอร์พูลจะมาเล่นในลักษณะแบบไหนแต่อาร์เซน่อลยังไงก็เล่นแบบเดิมนะครับเปิดเกมรุกเข้าใส่บอลบนพื้นในการบิวอัพเกมก็ปรับมาเป็น 2-3-5 ใส่ลิเวอร์พูลแหละ key สำคัญที่อาร์เซน่อลจะเล่นงานลิเวอร์พูลได้วันนี้ผมมองก็มีอยู่ 2 จุดนะครับก็แน่นอนแหละการไปทำลายผู้เล่นอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ซึ่งอาร์เซน่อลก็ไม่ใช่มีแค่มาร์ติเนลลี่คนเดียวนะครับผู้เล่นอย่างกาเบรียลเชซุสหลายๆครั้งก็เห็นว่าเขาเอาตัวเองไปอยู่ทางซ้ายบ่อยนะครับแล้วก็จะพยายามที่จะตัดเข้ามาแล้วก็เล่นงานแนวรับของคู่ต่อสู้ดังนั้นผมว่าวันนี้ทั้งเชซุสทั้งมาร์ติเนลลี่น่าจะลุมเล่นงานเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั่นแหละก็เป็นจุดที่ลิเวอร์พูลมีปัญหาอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเกมรับของลิเวอร์พูลยังเล่นได้แบบเดิมปัญหาเดียวที่อาร์เซน่อลอาจจะต้องเผชิญนะครับคือลิเวอร์พูลยังคงมีอลิซงเบเกอร์ที่ ไม่ว่าอย่างไงก็ยังเหนียวหนึบนะครับอันนั้นก็ต้องยิงผ่านอลิซงให้ได้แหละถ้าถามผมวันนี้ฮะทั้งหมดทั้งมวลที่เอ่ยมาที่คุยกันมากับก่อนเกมคุยกันก่อนเกมเนี่ยก็ยังเชื่อว่าอาร์เซน่อลน่าจะผ่านลิเวอร์พูลได้นะครับก็รอลุ้นรอเชียร์แล้วก็เดี๋ยวจบเกมมาคุยหลังเกมกับอาร์เซน่อลกับลิเวอร์พูลกันนะครับอย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ด้วยนะครับแล้วโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ